มากันเลยค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ช่างเจี๊ยบก็ได้ทำการลบขอบตาล่างค่ะ แล้วก็สักขอบในใหม่ไซส์ใหญ่พิเศษนะคะ ซึ่ง รอยที่ลูกค้าทำการเอ่อ สักมาเนาะเมื่อประมาณปีปีกว่าได้แล้ว ก่อนที่จะติดต่อมาหาพี่เจี๊ยบแล้วก็เปลี่ยนใจไปสักที่อื่นมาก็เลยเสียนะคะ เลยเส้นที่สวยแล้วก็ติดต่อมาบอกพี่เจี๊ยบเลยว่าไปสักที่อื่นมาแล้วเสีย ก็วันนี้ก็เกือบประมาณสองปีได้แล้วค่ะ ปีกว่าเลย ลูกค้าก็ติดต่อเข้ามาแล้วก็วันนี้มีโอกาสเข้ามาก็ได้ลบนะคะ พี่เจี๊ยบก็ได้ทำการลบแล้วก็แนะนำให้สักเป็นไซส์ใหญ่พิเศษไป เพราะว่าขอบตาน้องมีความเล็กบางนะคะ สักไซส์ใหญ่พิเศษยังไงก็ยังเห็นแบบ ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เสร็จแล้วก็รอยลบก็ออกมาเนียนมากๆ ส่วนวันนี้น้องลูกค้านอนนิ่งแบบ ไม่ได้นิ่งอย่างเดียว คือนิ่งแบบหลับด้วยนะคะ เพราะว่าช่างเจี๊ยบก็มือเบาแล้วก็ยาชาของเราก็แบบ สามารถช่วยลดบรรเทาความเจ็บได้อย่างดีนะคะ ทำเสร็จน้องลูกค้าก็ชอบมากๆ แบบว่าถูกใจมากๆเลยขอบคุณที่ตามหาพี่เจี๊ยบจนเจอนะคะ